งานนะครับ ฌาปนกิจศพของน้องของผู้ช่วยนะครับ วันนี้ก็มีปู่คำแสนนะครับ มาเป็นประธานเปิดด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ปู่คำแสนไปที่ไหนเลขก็จะออกที่นั่นนะครับ ไม่ว่าจะเลขฝาโลง ไม่ว่าจะเลขอายุ เลข พ.ศ. นะครับ เรามาดูกันว่าเลขที่จะได้คือเลขอะไรนะครับ เราติดตามดูให้ครบ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของ
ฟ้ายาวไม่เท่าเทียม ลูกสำนึกในพระคุณที่อุ่นจิต แม่สถิตทิพย์สถานพิมานเยี่ยม ผู้ชอบช่วยเหลือกิจกรรมของหมู่บ้าน เข้าวัดฟังธรรม ทำบุญใส่บาตร อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาอยู่เป็นเนืองนิจ จนเป็นที่รักใคร่ของคนในครอบครัวและคนในชุมชน เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 เริ่มมี คือเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูก คุณหมอจึงทำการรักษา ต้องเข้าออกโรงพยาบาล และนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เป็นระยะเวลาถึง 6 เดือน อาการทำท่าจะดีขึ้น คุณหมอจึงอนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านเป็นระยะเวลา 3 เดือน อาการก็กำเริบขึ้น ครอบครัวจึงได้พาตัวส่งไปเพื่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลสังขะ ที่ลามลงไปสู่ตับ หมดหนทางที่จะรักษาให้หายได้ นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสังขะเป็นระยะเวลา 7 วัน รักษาตัวตามอาการที่บ้าน อาการมีแต่ส่งกับทรุด เปรียบเสมือนสัญญาณแห่งการพลัดพราก ได้มาเตือนนางสุวรรณโสรัตน์แล้ว ไม่อยาก พอถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 6:55 น. นางสุวรรณโสรัตน์ก็จากไปด้วยอาการอันสงบ ไม่มีแม้คำล่ำลา มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ฉันใดก็ฉันนั้น โดยการจากไปของนางสุวรรณโสรัตน์ในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจอาลัยรักให้แก่ผู้เป็นสามี ลูกหลาน และญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุได้ 49 ปี 10 เดือน 14 วัน อันร่มโพธิ์ร่มไทรแผ่ใบกว้าง มาแรมร้างห่างไกลใจเศร้าหมอง ทิ้งลูกไปไม่กลับน้ำตานอง พอเหลียวมองไม่หา คุณแม่มาลาลับดับชีวา อนิจจาทิ้งลูกทุกคร่ำครวญ แม่มาพรากจากไปหัวใจเศร้า สุดเงียบเหงายิ่งคิดจิตโหยหวน ภาพความหลังครั้งเก่าเร้ารันจวน แม่มาด่วนหนีลับไม่กลับมา ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่ได้ มิว่าเป็นธรรมดาของมนุษย์ปุถุชน ขอกุศลผลบุญวันแม่อยู่ไหน จงได้ยน ลูกทุกคนอาลัยรัก และภักดี เพื่อเป็นการไว้อาลัย รำลึกนึกถึงคุณงามความดี และน้อมส่งดวงวิญญาณของนางสุวรรณโสรัตน์เป็นครั้งสุดท้าย ขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยืนตั้งใจสงบนิ่ง เป็นระยะเวลา 30 วินาที ขอกราบเรียนเชิญครับ ชุดสำคัญชุดสุดท้ายขอกราบนิมนต์ครับ หลังจากนั้น ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าประธานฝ่ายสงฆ์วางดอกไม้จันทน์ ตามด้วยประธานฝ่ายฆราวาส ขอกราบนิมนต์และขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระเถรานุเถระทุกรูปขึ้นวางดอกไม้จันทน์ ขอกราบนิมนต์การระบาดของโควิด -19 นะครับก็ยังระบาดอย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านได้ตั้งแถวเป็นสองแถว เว้นระยะห่างพอสมควร และขอเรียนเชิญขึ้นวางดอกไม้จันทน์ขอเรียนเชิญครับ ครับขึ้นวางดอกไม้จันทน์ลงฝั่ง ทางขวามือนะครับ รับเหรียญนะครับจากมือของ หลวงปู่คำแสนนะครับหลวงพ่อปู่คำแสน ซึ่ง มีเหรียญนะครับมาแจกเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านด้วยนะครับ มารับที่โต๊ะก็ได้นะครับมารับที่โต๊ะของหลวงพ่อปู่เลยนะครับมาที่โต๊ะของพ่อปู่คำแสนนะครับ มาแล้วก็หยิบ
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ
ครับขึ้นแล้วลงมาเลยนะครับลงมา
ญาติธรรมนะครับที่มาร่วมบุญ
เข้าแถวนะครับเข้าแถวรับ
นะครับฌาปนกิจนะครับแล้วก็ส่งดวงวิญญาณให้น้องของพี่ช่วยนะครับก็เยอะ
มาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็เพื่อ เว้นระยะห่างนะครับ ป้องกันโรคระบาดด้วยนะครับ
เป็นจำนวนเยอะมากนะครับ
สำหรับ สำหรับการจัดงานฌาปนกิจศพของนางสุวรรณโสรัตน์ด้วยความ ขยับด้านซ้ายหนึ่งนะครับ ขยับด้านซ้าย นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้คนที่นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่านนะครับรับเหรียญไปนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับเป็นเหรียญหายาก การสำหรับการจัดงานฌาปนกิจศพของนางสุวรรณโสรัตน์ครั้งนี้ สำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยด้วยดีพระศรีรัตนตรัย ทั้งหลาย รวมถึงคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้บรรลุกระทำในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเถิด สำหรับผมในนามพิธีกรผู้ได้รับมอบหมายให้ดำเนินพิธีการในวันนี้ ขอยุติการใช้เสียงประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้
นี้ก็เอาแค่
ขอกราบสวัสดีครับเข้าแถวนะครับไม่ต้องแย่งกัน
จะไลฟ์ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้ว
เข้าแถวนะครับได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ
ก็จะหยุด ไลฟ์นะครับ
ไม่เบียดกันนะครับ
ขออภัยนะครับ
เว้นระยะห่างด้วย
นะครับ
ค่ะได้เลขอะไรดีๆเนาะติดตามตลอดเด้
37 39
อ จ้ะ
37 39 36
จ้า
เล่นนะครับ
โอ้โห เออ ผมวนไปทางนู่นเกือบถึง บัวเทศเลย เออ เพราะว่าตรงไหนวะ
เอาขึ้นมา
สุดยอดเลย เออ7 วันแล้วเหรอ อ๋อ
ตามเลย นะตามเช็ดในวันนี้
37อย่าลืม39เลยเด้อ
เอ้านึกว่าใครโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ใส่หน้ากากไม่เห็นกันเลย
37อย่าลืม39เลยนะ
139เนาะ
39จ้าสาธุ
โอ้เราต่อได้
ก็จะ
ไม่พูด137เมื่อกี้
ตุ9ตุ
เลยค่ะ
คุณผู้ชมนะครับ ก็สรุปตัวเลขนะครับ น้องของพี่ช่วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ พ.ศ. ที่เกิดเนาะ 2515 นะครับ พ.ศ. 2515 แล้วก็อายุ 48 ปีนะครับ เลขฝาโลงก็ 27 นะครับ อ่ะ ก็สรุปให้ FC ได้ฟัง วันนี้ปู่คำแสนท่านก็มาเป็นประธานเปิดด้วยนะครับ ประธานเปิดแล้วก็นะ ท่านมาร่วมงานด้วย ปกติปู่คำแสนไปที่ไหนก็เลขออกที่นั่นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ปู่คำแสนไปที่ไหนก็เลขออกที่นั่นนะครับ ตามประมาณนี้นะครับ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ในสรุปงวดเลขนี้นะครับ ก็แอดก็ตามให้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะ ปู่คำแสนไปงานฌาปนกิจแถวไหนก็ส่วนมากจะออก ไม่ตอนนั้นแม่ของแอดพิพันธ์ก็ออกทั้งฝาโลงทั้งอายุนะครับ อ่ะ ก็ 2515 แล้วก็ 4827 นะครับ คุณผู้ชม เฮงๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ อ่ะ ขอแสดงความเสียใจกับญาติ แล้วก็